กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Huawei บ้าง เป็นรุ่นที่ราคาประหยัดอยู่พอสมควรนะครับ หรือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟังราคาแล้วทำให้รุ่นนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei วาย ห้า พี และ วาย หก พี เป็นที่เรียบร้อยครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กสเปคสุดคุ้มในราคาเริ่มต้นที่น่ารักมากเลยครับ ใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือสเปคครบๆนะครับสำหรับใช้งานโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการเล่น Facebook ไลน์ โซเชียลเล่นเกมเล็กๆน้อยๆถ่ายรูปเพิ่มเติม Huawei เขามี สอง รุ่นออกมาครับ นั่นคือ วาย ห้า พี และ วาย หก พี เปิดตัวในบ้านเราแล้วอย่างเป็นทางการครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สามพัน ทอนหนึ่งบาท มาที่รุ่นแรกดีกว่ามาพูดถึงตัว วาย หก พี กันก่อนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยหน้าจอขนาด หกจุดสาม นิ้ว เป็นแบบ Dew Drop นะครับ หรือมีการวางน็อตหรือว่าติ่งทรงหยดน้ำไว้ที่ด้านบนของหน้าจอสำหรับวางกล้องเซลฟี่ครับสัดส่วนการแสดงผลของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเล่นเกมดูหนังก็โอเคอยู่นะ ตัวเครื่องนะครับมีฝาหลังที่สวยงาม มีเงาที่สะท้อน เมื่อแสงตกกระทบครับ มี สาม สีที่เลือกได้แก่สีม่วง สีเขียวแล้วก็สีดำครับ แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย ทำให้ Huawei วาย หก พี เนี่ยใช้งานได้ สอง วันสบายๆเลย ทาง Huawei เคลมว่าสามารถเล่นเกมผ่านอินเทอร์เน็ต สี่จี เนี่ยได้ต่อเนื่องถึง ยี่สิบ ชั่วโมง เล่นวิดีโอได้ถึง สามสิบสอง ชั่วโมง คุยโทรศัพท์ได้ถึง สามสิบหก ชั่วโมงและฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ผ่านลำโพงได้ถึง สามสิบเจ็ด ชั่วโมงเลยครับ กล้องหลังให้มาถึง สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Wide Angle ห้า ล้านพิกเซล และวัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า หนึ่ง ตัว แปด ล้านพิกเซลครับ สามารถเก็บภาพได้อย่างครบๆในทุกมุมเลย Huawei วาย หก พี นะครับ มี Party Mode ด้วย เพื่อเพิ่มความกระหึ่มในเรื่องของเสียงการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือ Huawei ที่รองรับโหมดดังกล่าวนะครับ จะสามารถเล่นเพลงเดียวกันเนี่ยจากลำโพงของแต่ละเครื่องได้ด้วย สเปคเบื้องต้นของ Huawei วาย หก พี นะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ชิปเซ็ตเป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดหกสอง อาร์ ครับ ซี พี ยู ไอ เอ็ม จี นะครับ จี อี แปดสามสองศูนย์ RAM สี่ กิก หน่วยความจำ ROM หกสิบสี่ เพิ่ม micro เอส ดี card ได้แยกต่างหาก สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง Bluetooth ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อแบบเก่า Micro ยู เอส บี ครับ ดังนี้จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องครับ รูหูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ และ Reverse Charging เปลี่ยนตัวเองเป็น Power Bank ได้ ระบบ Android สิบ อี เอ็ม ยู ไอ ครับ มาพร้อมกับ Huawei Mobile Service นะครับ ส่วนใครที่สนใจโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งก็คือ Huawei วาย ห้า พี มาอีกรุ่นหนึ่งแล้ว รุ่นนี้หน้าจอเล็กลงหน่อยละ อยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า นิ้ว กล้องหลัง หนึ่ง ตัว แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า หนึ่ง ตัว ห้า ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ สามพันยี่สิบ มิลลิแอมป์สเปคเบื้องต้นของ Huawei วาย ห้า พี มีดังนี้ครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดหกสอง อาร์ ซี พี ยู เป็น ไอ เอ็ม จี จี อี แปดสามสองศูนย์ ครับ แรม สาม กิก หน่วยความจำ ROM สามสิบสอง ครับ เพิ่ม micro เอส ดี card แยกต่างหากได้ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี แบบเก่าครับ micro ยู เอส บี เซนเซอร์ต่างๆก็พอมีมาให้ รูฟัง สามจุดห้า มิล รองรับ เอฟ เอ็ม แบตเตอรี่น้อยลงที่ สามพัน ยี่สิบ มิลลิแอมป์ Android สิบ อี เอ็ม ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง Huawei Mobile Service นะครับ โดยเจ้าตัว Huawei Y ห้า พี ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ รุ่นพี่ Y หก พี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ พร้อมรับ Huawei Gift Box นะครับ มูลค่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ พูดง่ายคือวางจำหน่ายแล้วนั่นแหละ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ ในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ เรายังคงอยู่กับ Huawei อยู่นะครับ รอบนี้เราจะพูดถึงการเจรจาของ Huawei บ้าง หลังจากที่เขาถูกสหรัฐแบนเนาะ Huawei เนี่ยเตรียมเจรจาซื้อขายชิปเซ็ต MediaTek และ UNISOC มาใช้หลังจากที่ถูกสหรัฐกดดันอย่างหนักครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราฟังข่าวนะครับจะเห็นว่า ที เอส เอ็ม ซี นะครับผู้ผลิตชิปเซ็ตรายใหญ่ของโลกถูกสหรัฐบีบ ห้ามขายชิปเซ็ตให้ Huawei ครับทำให้ Huawei ตอนนี้เองเนี่ยก็มีรายงานกำลังที่จะเจรจากับผู้ผลิตชิปเซ็ตอย่าง MediaTek ของไต้หวันและ UNISOC ของจีนครับ เพื่อชิปเซ็ตตัวนี้จะนำมาใช้ในโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของเขาในอนาคต โดย MediaTek ถือว่าเป็นผู้ผลิตชิปเซ็ตโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ โดยเป็นอันดับ สอง เลยรองจาก Qualcomm ซึ่งปกติแล้วก็มีชิปเซ็ตให้กับโทรศัพท์มือถือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei Oppo Vivo Xiaomi มักจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ สี่จี รุ่นเริ่มต้นระดับกลาง ซึ่งทาง Huawei เนี่ยก็คาดหวังว่าจะซื้อชิปเซ็ต ห้าจี ของ MediaTek นะครับมาใช้กับโทรศัพท์มือถือ High-End ของตัวเองด้วย ส่วน UNISOC ก็คือผู้ผลิตชิปเซ็ตในจีน เช่นเดียวกับ HiSilicon ของ Huawei โดยตัวบริษัทเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนของรัฐบาลปักกิ่ง ซึ่งในอดีตนะครับที่ผ่านมาบริษัทนี้เนี่ยก็กำลังดิ้นรนอยู่ไม่น้อยเลย เพราะว่าไม่สามารถที่จะผลิตชิปเซ็ตสมาร์ทโฟนคุณภาพดีออกมาเทียบเท่ากับแบรนด์อื่นๆได้ในระดับสากลนั่นเอง แล้วก็ใช้งบสูงถึง สี่พันห้าร้อย ล้านหยวนหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อย ล้าน จากกองทุนรวมแห่งชาติจีน ในการพัฒนาชิปเซ็ต ห้าจี เพื่อให้เทียบเท่ากับค่ายอื่นครับล่าสุดทาง MediaTek ก็กำลังที่จะประเมินว่าจะมีทรัพย์สินเพียงพอเพื่อที่จะผลิตชิปเซ็ตให้กับ Huawei ทันหรือไม่ เพราะมียอดการจัดซื้อนะครับมากกว่าเดิมถึง สามร้อย เท่า หรือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางบริษัทที่ผลิตชิปเซ็ตในจีนเนี่ยปกติ Huawei ก็จะซื้อชิปเซ็ตมาใส่กับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตรุ่นกลางของตัวเองอยู่แล้ว ยังไม่ออกมาระบุชัดเจนนะครับว่าจะซื้อมาเพิ่มมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ดีนะครับทาง Huawei เนี่ยภายในปีนี้ก็คงจะได้เห็นมีชิปเซ็ตของ HiSilicon หรือ Kirin เหลืออยู่ภายในคลังอยู่บ้าง แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการด้วย แม้ว่าตามปกติแล้ว HiSilicon เนี่ยจะใช้วัตถุดิบจาก ที เอส เอ็ม ซี มาผลิตชิปเซ็ตระดับ High-End ทั้งหมด โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสหรัฐกดดันเนี่ยก็น่าจะเริ่มส่งผลตั้งแต่ในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปครับ ไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์มือถือซีรีส์ Mate แล้วก็ซีรีส์ P ตัวท็อปรุ่นถัดไปเนี่ยจะได้ใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek หรือว่า UNISOC ก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคนที่เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย